แพนเค้ก เขมนิจ ชี้ชัดไม่ทราบเรื่อง หลังชื่อโผล่พรรคไทยพัฒนา ยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำเอานางเอกสาวสวยแพนเค้ก เขมนิจถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ หลังมีการแชร์เอกสารรายชื่อคณะกรรมการบริหารของพรรคไทยพัฒนา รวมถึงนโยบายของพรรค ซึ่งในเอกสารนั้นมีรายชื่อของแวดวงคนในวงการบันเทิง อาทิพระเอกหน้าเด็กติ๊กเจษฎาภรณ์และนางเอกสาวสวยแพนเค้ก เขมนิจ โดยทางด้านหนุ่มติ๊กได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด และไม่ได้ลงเล่นการเมือง ซึ่งล่าสุดมาถึงคิวของสาวแพนเค้กได้ออกมาแชร์ชัดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์ภาพรายชื่อพร้อมแคปชั่นที่เขียนว่า แพนขอแจ้งว่าไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อน และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ เรียกว่าออกมาชี้แจงชัดเจนให้ชาวเน็ตหายสงสัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ